สวัสดียามเย็นครับอ่านี่ก็ นอกสถานที่นิดนึงนะครับผมก็ ลูกค้าไม่สะดวกนะครับเลิกงานแล้วก็ ทักมาอยากให้เข้ามาติดตั้งที่บ้านนะครับก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เวลาตรงกันก็จัดให้ได้เลยครับผมอ่าตอนนี้ก็เป็น Toyota Altis หน้าหมูนะครับผม อ่าก็ของเดิมเป็นวิทยุ ดินเดียวนะครับอ่าก็เดี๋ยวลูกค้าเลือกที่จะเปลี่ยนเป็นจอ Android เก้า นิ้วตรงรุ่นนะครับอ่าก็ ติดตั้งจอ Android แล้วลูกค้าอ่าให้ติดตั้งกล้องบันทึกหน้าและหลังอ่ากับจอ Android ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวจัดการให้ครับผม อ่าก็เสร็จแล้วเดี๋ยวมาชมกันอีกทีครับเดี๋ยวรื้อเช็คระบบของเดิมก่อนเพราะตอนนี้มันเปิดไม่ติดอยู่ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยว เสร็จแล้วมาชมกันอีกทีครับ อ่าเบื้องต้นก็ รื้อชำแหละออกมาดูงานเก่าก่อนนะครับก็ของเดิมมีระบบ power amp นะครับผมเนี่ยครับผมก็จะมีพวกสาย อาร์ ซี เอ ที่ต่อเข้ากับ pre amp นะครับผม อ่าแล้วก็ไปเลี้ยง power amp นะครับก็ก็เดี๋ยว ติดตั้งให้ลูกค้าใหม่เป็นระบบจอ Android ขับ standard กับที่ตัวลำโพงเลยนะครับก็ไม่ต้องผ่าน power amp นะครับผม อ่าก็อันนี้ก็เดี๋ยวสายก็ของเขาไม่ใช่ปลั๊กตรงรุ่นนะครับก็เดี๋ยว เดินระบบให้ใหม่นะครับผมเปิดปิดกับกุญแจรถได้เลยนะครับผมไม่ต้องทำสวิตช์แยกเปิดปิดนะครับอ่าก็เช็คเบื้องต้นก็จะประมาณนี้รื้อออกมาละอ่านี่สายของเก่าเขา สาย อาร์ ซี เอ อ่าโอเคครับผม ก็น่าจะพักหนึ่งเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องต่อกับ ลำโพงเดิมด้วยนะครับเป็น standard ไม่ผ่าน power amp นะครับผม อ่าโอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับงานติดตั้งจอ Android เก้า นิ้วตรงรุ่นนะครับผมอ่านี่ก็อ่าติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็ลูกค้าใส่กล้องหลังด้วยนะครับทำให้เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับผม นี่ครับผมก็ภาพตัดขึ้นอัตโนมัติเลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็ ท้ายมืดๆนะครับนี่ครับ นี่ขนาดมืดๆนะครับก็ดูความสว่างของเลนส์กล้องนะครับตัวนี้ตัวกล้องถอยหลังนะครับเป็นเลนส์กล้องของ Sony เลยนะครับกล้องรุ่นนี้นะครับผม ก็ทำให้ภาพคมชัดแม้ในยามกลางคืนนะครับผมก็ประมาณนี้เลย อ่า อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับติดตั้งแล้วดู YouTube ออนไลน์อะไรได้ปกตินะครับผมแล้วก็ เอฟ เอ็ม เดิมติดรถก็ยังคงใช้งานได้ปกตินะครับ
พุง
อ่า
กุ้งพี่กำกำกิ๊กเพียงทุกแล้วกำกิ๊กเพียงจำชื่อไว้ช่วยคุณได้
เนี่ยครับเอฟเอ็ม เดิมติดรถครับผมอ่า
ยาอมกล่องเหลือง ช่วยทำให้ชุ่มคอต้องยาอมกำกิ๊กเพียง
อ่าแล้วก็ โหมดกล้องหน้านะครับเราก็เข้าแอปตัวนี้
เมื่อมีอาการท้องเสียใช้เกรเตอร์คาร์บอน
กดกดเข้าไปนะครับผมอ่าก็
ประหยัด
ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสามหรือสอนชนภาคสามโดยนาวาเอกพรพรหมสกุลเต็มรองผู้อำนวยการสอนชนจังหวัดระนอง
อ่า อันนี้ฝนตกครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้าครับผมถ้าเราจะดูกล้องหลังด้วยก็กดตัวนี้เลยครับ ก็จะเป็นกล้องบันทึกถอยหลังนะครับอ่ากล้องหลังเลย
มอบหมายให้เรือเอกประสงค์วงทองคำเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดระนอง
ก็บันทึกพร้อมกันทั้งหน้าและหลังเลยนะครับผม อ่านี่ครับ
เป็นผู้แทนเข้าร่วมในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านพืชสมุนไพรเพื่อสุขภาพด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น
นี่ครับ อ่าก็จะมืดนิดนึงนะครับอ่ากระจกก็จะเป็นฝ้าหน่อย
และบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการศึกษา
อันนี้กล้องหน้าครับอันนี้กล้องหลัง
แก่ผู้เสียหายและการให้ความรู้เพื่อป้องกันการค้ามนุษย์ในหน่วยงานการศึกษาณอาคารระนองสถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จังหวัดระนอง
อ่า พอเราเราออกมา จากแอปนะครับผมตัวนี้เป็นแอปกล้องหน้ากล้องหลังเขานะครับ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยหลังเขาภาพก็จะตัดอัตโนมัติเลย
เพื่อเป็น
อ่าเนี่ยครับก็เป็นกล้องถอยหลังไปครับผม อ่า
อาชีพ ตลอดจนการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น
อ่าเล่น YouTube อะไรพวกนี้ก็เล่นได้ปกตินะครับอ่าโซเชียลอะไรพวกนี้ก็รองรับ
ในการนำสมุนไพรมาใช้ให้
Android Auto และ Apple CarPlay นะครับผ่านการ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธแบบไร้สายได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นหน้าจอ หนึ่ง เค นะครับอ่าครับผมก็ภาพสวยเสียงดีครับตัวนี้ นี่ครับ อ่านี่ก็เป็น ของเก่านะครับผมระบบ สายสัญญาณสาย อาร์ ซี เอ อะไรพวกนี้นะครับก็เคลียร์ออกหมดแล้วนะครับผมวิทยุเดิมอะไรเงี้ยเคลียร์ออกหน้ากากเดิมก็เคลียร์ออกเลยครับผมใส่เป็นจอเก้านิ้วตรงรุ่นนะครับ อ่านี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมอ่าตัวนี้ก็จะเป็นกล้องหน้าก็จะติดตำแหน่งนี้นะครับกล้องหน้า Android อ่า อ่าส่วนกล้องหลังนะครับก็ อ่าเดี๋ยวผมไปดูกล้องหลังนะครับ อ่ากล้องหลังตัวนี้จะไม่ใช่แบบฝังนะครับอ่าก็จะเป็นแบบยึดมีปีกนะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับขนาดติดอยู่ ข้างซ้ายนะครับฝั่งซ้ายนะครับไม่ได้ติดตรงกลางนะครับเลนกว้างเป็นเลน วาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะครับมุมมองนี่เหมือนอยู่กล้องอยู่ตำแหน่งกลางรถเลยนะครับผม อ่า ก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเนี่ยเดี๋ยวมาดูกล้องหลังนะครับเมื่อกี้มุมกล้องอยู่ซ้ายนะครับพอ เนื่องจากเป็นเลน วายนะเห็นไหมครับตำแหน่งกล้องนี่เหมือนอยู่กลางรถเลยนะครับเราดูจาก center กันชนนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ อ่าทั้งทางที่กล้องติดฝั่งซ้ายนะครับ อ่า ก็ดูเหมือนติดตำแหน่งกลางรถเลยครับผมก็สนใจนะครับก็ทักสอบถามได้นะครับผม อ่าร้านเปิดบริการทุกวันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับ TOYOTA ALTIS นะครับผมโฉมปี สองพันสอง ถึง สองพันหก นะครับหรือ Altis โฉม Altis หน้าหมูนะครับที่เรียกๆกันนะครับผมก็นอกสถานที่ครับก็มืดนิดนึงครับฝนตกด้วยครับนี่ครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย อ่า สนใจทักได้เลยครับผมขอบคุณครับ